สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 17เนาะค่ะ 17 ธันวาคม 2564 ลาวพัฒนา มื้อวานนี้ ลาวพัฒนาของเฮาเข้าเลขเด่นสองตัวเนาะค่ะ เลขเจาะ เลขเจาะนี่หลุดเนาะค่ะ เลขเจาะบ่เข้า เข้าเลขเด่น 8 กับ 4 เนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานนี่ลาวพัฒนาของเฮา เฮาให้เด่นไว้ 814 ลาวพัฒนาก็ออก 497 89 เนาะค่ะ เข้าเลขเด่นเฮาเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เฮาวิ่งก็สิได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ มื้อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เฮา เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 17 เนาะค่ะ บ่แม่นวันที่ 16 ลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ที่ 17 เดือนธันวาคม 2564 เด่น 703 เนาะค่ะ เด่น 703 สองตัวก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหางเนาะค่ะ สองตัวเจาะสิมีอยู่แปดคู่แปดหาง ก็สิมี 47 49 85 35 56 67 69 34 นี่เนาะค่ะ คือลาวพัฒนาของเฮามื้ออื่น สามตัวก็สิมีอยู่หกคู่หกหางเนาะค่ะ สามตัวสิมี 135 835 245 865 976 985 นี่ล่ะค่ะ คือลาวพัฒนา มื้อวันที่ 17 เดือนธันวาคม 2564 เนาะค่ะ พี่น้อง FC มักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเด้อค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขมันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนานี่ล่ะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาถูกหวยรวยเงินมื้อนี้กันสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ